สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับช่องกินหยังกันจ้ามื้อนี้เอกสิมาตำซั่วสู่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า กับฝานบักหุ่งเรียบร้อยแล้วจ้าแต่บักหุ่งหน่วยใหญ่เนาะกับฝานครึ่งหนึงพอ ก็สิใส่มีดสองคมแล้วจ้ามันจะง่าย มันจังไวเนาะ บักหุ่งนี่ก็แล้วแต่มักเนาะจ้า ไผมักตอนใหญ่กับฝานห่างๆแหน่สับห่างๆ แต่เอนี่สิมักตอนแบบน้อยๆจ้ะ ก็สิสับแบบให้มันถี่ๆ มื้อนี้ก็มาตำอยู่นาจ้ะ กำลังห่มเนาะจ้ะทางพี่ พอดีบ่ฮ้อนก็ตำใส่เที่ยงเลย เทื่อแรกอยากตำปลาอยู่แต่มันบ่มีบักหอยเชอรี่จ้ะ มันบ่ครบ ก็เลยแบบสิตำซั่วเอากับพ่อ บักหุ่งฝานส่ำนี้ก็พอจ้ะบ่เอาหลายเนาะเพราะว่าเราสิเน้นข้าวปุ้นจ้ะ ข้าวปุ้นก็หลายอยู่จ้ะตัวนี้ ซื้อเขามาเนาะ เส้นแบบเหนียวดีคัก สิได้ตำแล้วจ้ะบัดนี้ ใส่บักพริกจ้า แล้วแต่มักเนาะจ้ะมักเผ็ดมักบ่เผ็ด เอ๊ก็สิใส่ประมาณนี้แหละจ้ะ ประมาณสิบห้าหน่วยเนาะ กระเทียมลืมเอามาจ้ะเดี๋ยวเราสิใส่ผงชูรสแทน มันสิได้ตำแหลกง่ายๆผงชูรสนี่ก็แล้วแต่มักเด้อ มะเขือจ้าตัวนี้เก็บมาปลอดสาร เราก็สิใส่หน่วยน้อยลงไปตำเลย หน่วยใหญ่ก็สิปาดเอาจักหน่อย ก็ตำให้น้ำมันออกแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ ก็สิมักตำให้น้ำมะเขือเทศมันแบบ ออกเป็นน้ำ ความส้มมันสิได้ออก บักนาวตัวนี้ก็ปลอดสารคือกัน เห็นหน่วยน้อยๆจั่งซี้นี่น้ำหลายคัก สิบีบใส่เลย แล้วแต่เด้อผู้ใดมักส้มน้อยส้มหลาย ก็บีบตัวนี้นำ ผงชูรสจ้าหรือว่าผงนัวเนาะแล้วแต่มักเลย ก็สิใส่พอส่ำหนึ่งเพราะว่าเราใส่ตอนใส่หมากพริกไปตอนแรกแล้ว อันนี้ก็เป็นน้ำตาลจ้ะ ก็ใส่น้ำตาลต่อเลย แล้วก็น้ำปลาจักหน่อย น้ำปลาสิบ่ใส่หลายเนาะเพราะว่าเราสิเน้นปลาแดก เคล็ดลับความแซ่บก็อยู่หม้องนี้แหละจ้ะ ปลาแดก ไผมักน้ำหลายก็ใส่หลายจ้ะ ตัวนี้สิใส่ประมาณสองทัพพีก่อน ขอซิมเบิ่งน้ำมันจักหน่อยจ้ะ บักหุ่งเด้อจ้ะบัดนี้ใส่เลย สีสันก็เป็นตาแซ่บคักเด้อ แต่ยังบ่แล้วเด้อจ้ะ ข้าวปุ้นต่อเลย ข้าวปุ้นนี่เราสิบ่เอาให้มันมุนแรง ก็สิคนๆใส่จักหน่อย ก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะเวลาใส่ข้าวปุ้น มันจั่งสิได้บ่มุ่นเนาะ เสร็จเรียบร้อยจ้าเหลือแต่เทใส่จานละบัดนี้ มากินนำกันเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า หลายคักเด้อ ก็สิได้เอาออกจากโคกนำ ก็ได้ผักบุ้งเนาะยอดยังงามเลยเอามาแจ่วกับตับส้ม แล้วก็ผักคะจ้ะ ผักคะนี่ก็ยอดงามอยู่ พอได้แล้วเที่ยงแล้วจ้ะมื้อนี้ เฮาก็สิใส่มือแล้วเนาะบานๆเลย แซ่บจ้ะ ตำเองแซ่บเอง เผ็ดกำลังดีจ้ะบ่ได้เผ็ดแห้งเนาะเผ็ดแซ่บมากกว่า แซ่บแซ่บพี่น้อง มาตำกินอยู่นาได้บรรยากาศดีคัก บ่ฮ้อนจ้ะ ลมพัดวีวีกำลังเย็นเลย ใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องกินหยังกันแน่เด้อจ้ะ เพื่อสิมีคลิปแนวอื่นมาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ แต่ตำซั่วมื้อนี้แซ่บแซ่บจ้ะ เฮ็ดกินผู้เดียวก็ต้องแซ่บแล้วเนาะ ผักบุ้งงามคักจ้ะ บ่ได้เก็บผักกระเสกมากินน้ำเนาะ ยอดกระเสกหรือว่าหมากกระเสกอ่อนกับเขากันคักเนาะจ้ะ เสียดายบ่ได้ไปเก็บมา เดี๋ยวเธอหนาจ้ะเดี๋ยวเธอหนาไปเก็บมากินน้ำตำบักหุ่ง เธอนี่ก็กินกับผักคะกับผักบุ้งกับกับพ่อแล้วจ้ะ เส้นข้าวปุ้นนี่ก็เหนียวนุ่มคักจ้ะแซ่บคือหยังนี่ คันสิว่าเผ็ดมันก็บ่เผ็ดจ้ะ กำลังพอดีแซ่บ
แต่เบิ่งเอื้อเป็นสไตล์ดี ให้เบิ่ง ให้เบิ่งเอื้อเป็นสไตล์ดีที่ เป็นกล้าเลย เออเบิ่งเอื้อไปเลย เออ
ข้าวปุ้นก็ยังหลายอยู่จ้ะ ส่วนหลายสิมักข้าวปุ้นเด้คันได้ตำซั่ว สิบ่กินเส้นบักหุ่งปานใดซ้ำ เอาเส้นใส่จักหน่อยจ้ะ
ผมลองยางไปหุ่นตาม
แซ่บคัก
ไปอีก ไปอีก อีกเอาไปเลิกเลิกคุณ เอาไปที่แบบ ไปเลย โอกาส
มากินนำกันเด้อจ้าผู้ใดอยากตำส้มเนาะ ก็สิเอาข้าวปุ้นนำล่ะจ้ะ มักแต่ข้าวปุ้น
เดี๋ยวแล้วหรือว่า
กินไปกินมาคือจังเริ่มสิเผ็ดแล้วเด้นี่ ที่แรกว่าบ่เผ็ดจ้ะ แห้งเผ็ดแห้งแซ่บเด้ อันแนวจังสี่แห้งเผ็ดแห้งแซ่บกินแล้วก็บ่หูเศร้าบัดนี้ แห้งเศร้ามันสิเผ็ดไปหนา กินหลายแล้วก็อิ่มแล้วจ้ะบัดนี้บัดนี้คือสิได้พอแล้วล่ะจังได้คันมาคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามให้แน่เด้อจ้าช่องกินหยังกันสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพอไว้ส่ำนี้จ้าสวัสดีค่ะ